มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คลัสเตอร์ ยายเคี้ยวหมาก วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายมานพจูประโคน นายกเทศมนตรีตำบลโคกขมิ้น อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยนายวินัย เกียรติกำจร ปลัดเทศบาลตำบล นางลัคนาแก้วสอน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โคกขมิ้น แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์แล้วก็ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำด่านตรวจบ้านโคกบัว ตำบลโคกขมิ้น อำเภอพลับพลาชัย หลังจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะคะ มีคำสั่งกำหนดพื้นที่ควบคุม หรือปิดหมู่บ้านโคกบัวเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน ตั้งแต่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ค่ะ สืบเนื่องจากผู้ติดโควิดจำนวน สิบห้า คน จากกรณีที่คุณยายวัย เจ็ดสิบห้า ปีปกปิดข้อมูลลูกหลาน ที่เดินทางมาจากกรุงเทพและไม่ยอมกักตัวตามมาตรการควบคุมป้องกัน จากนั้นคุณยายก็ไปร่วมงานคนในหมู่บ้านและมีการจับกลุ่ม ตำหมากเคี้ยวหมาก เดินพูดคุยพบปะคนในงานไปทั่วค่ะ จนทำให้เกิดการแพร่ทั้งชาวบ้าน ผู้ใหญ่บ้านที่ไปดูแลในงานนะคะ รวมถึงเด็กอายุ สามถึงสิบ ขวบ ก็ติดไปด้วย รวม สิบห้า คนนะคะ ซึ่งทั้งหมดนั้นถูกส่งตัวไปรักษาในโรงพยาบาลในตัวจังหวัดแล้วค่ะ นอกจากนี้ยังพบกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีก หนึ่งร้อยสิบเก้า คนนะคะ แล้วก็กลุ่มเสี่ยงต่ำอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน แต่ว่าจากการตรวจหาเบื้องต้นยังไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มนะคะ นางลัคนากล่าวว่าที่มาของคลัสเตอร์กลุ่มนี้ เกิดจากคุณยายซึ่งปกปิดข้อมูลของลูกสาวแล้วก็ลูกเขย ที่เดินทางมาจากกรุงเทพ โดยแจ้งอสมว่าลูกสาวมาจากอำเภอละหานทราย อสมจึงให้ครอบครัวนี้กักตัวเพียง เจ็ด วัน ตามมาตรการควบคุม ป้องกันในพื้นที่คือระหว่าง สองถึงเจ็ด สิงหาคม ครบกำหนดจึงได้ปล่อยตัวในวันที่ แปด สิงหาคม ซึ่งหลังจากปล่อยตัวนะคะ ในหมู่บ้านมีงานคุณยายก็ไปร่วมงาน โดยได้มีการจับกลุ่มตำหมากเคี้ยวหมาก พบปะพูดคุยกับผู้สูงอายุในงานค่ะ นางลัคนากล่าวต่อว่า และจากที่มีฐานะยากจนคุณยายมักเดินทางไปหลายพื้นที่ของหมู่บ้าน รวมถึงหมู่บ้านอื่นเพื่อขออาหาร หลังจากลูกสาวแล้วก็ลูกเขยกลับจากกรุงเทพ ได้แจ้งให้ทราบว่าติดโควิด สิบเก้า อสมในหมู่บ้านจึงได้ซักไซ้ไล่เลียงจนคุณยายยอมรับว่าลูกสาวมาจากกรุงเทพจริง จึงส่งคุณยายแล้วก็ลูกสองคนไปตรวจ ผลออกมาคุณยายกับลูกชายติดโควิด สิบเก้า ส่วนลูกสาวไม่ติดค่ะ นางลัคนากล่าวต่อว่าโรงพยาบาลสตโคกขมิ้นจึงออกสอบสวน พร้อมส่งผู้ใกล้ชิดซึ่งเป็นผู้เสี่ยงสูง สิบห้า คนไปตรวจนะคะ พบผู้ติดอีก แปด คน หนึ่งในนั้นก็คือผู้ใหญ่บ้านด้วยค่ะ จึงได้ระดมตรวจ พี ซี อาร์ ในกลุ่มเสี่ยงสูง หนึ่งร้อยสิบเก้า คน พบติด สิบห้า คนค่ะ ติดต่างพื้นที่ หนึ่ง คน จากกรณีที่เกิดขึ้นจะเห็นว่าจากที่คุณยายไม่บอกข้อมูลความจริงกับทางเจ้าหน้าที่ ถึงแม้ว่าจะไม่ตั้งใจ มีเจตนาจะปกปิดข้อมูลก็ตาม แต่ว่าทำให้เกิดคลัสเตอร์ที่มีผู้ติดถึง สิบห้า คน ทั้งยังส่งผลให้ต้องปิดหมู่บ้านอีกด้วย ก็อยากฝากถึงประชาชนให้มองว่าโควิด สิบเก้า เป็นเรื่องใกล้ตัว ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ดังนั้นทุกคนต้องให้ความร่วมมือ และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันทางภาครัฐอย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่เป็นวงกว้าง อย่างเช่น ในหลายๆเคสที่ผ่านมาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ